หากคุณมีสนามหญ้าที่บ้าน ถ้าอย่างนั้นคุณต้องปลูกต้นองุ่นนี้ เพราะการจัดการองุ่นนั้นง่ายมาก นี่คือต้นกล้าองุ่นพันธุ์ชัยมัสแคตหลังจากที่องุ่นพันธุ์นี้สุกแล้ว รสชาติหวานฉ่ำ หอม มีกลิ่นกุหลาบแรง ผลิตผลที่แข็งแกร่ง เถาองุ่นขนาดเล็กสามารถเก็บองุ่นได้เต็มชั้น ทีละช่อ สวยมาก ถึงเวลาปลูกองุ่นแล้ว สั่งซื้อตอนนี้แล้วเราจะส่งผลไม้ไปให้คุณโดยตรง ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม เดือนในการเจริญเติบโต การปลูกต้นกล้าองุ่นในสวน คุณสามารถรับประทานองุ่นสดได้ทุกปี โครงสร้างบางตาที่เป็นช่ององุ่นยังสามารถให้ร่มเงาได้เมื่ออากาศร้อน คุณที่ชอบกินองุ่น ปลูกที่บ้านตอนนี้เลย ตอนนี้มีส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อและจัดส่งต้นกล้าสามต้นถึงคุณโดยตรง ถ้าชอบก็สั่งเลย
ค่ะ คุณยายได้ชมเดือนนะ อันนี้ คุณยายพามาดูองุ่นที่ ติดผลแล้วก็เอาไว้เทสในกระถางนะคะ ในกระถางขนาดมีตั้งแต่หกนิ้วสิบนิ้วสิบห้านิ้วในเข่งกระถางสิบเจ็ดนิ้ว มีไล่รุ่นไปเรื่อยๆ ตรงนี้คุณยายพามาชม เอ่อเป็นรอมบิก องุ่นรอมบิกรอมบิกเนี่ยเห็นไหมคะคุณยายยังไม่มีต้นใหญ่ในไร่นะ อันนี้สั่งพันธุ์ของเพื่อนในเฟซเรานี่แหละค่ะ มา test มาทดลองแล้วก็รอบที่แล้วที่คุณยายแบ่งปันไป นี่ดูสีผลของเขา สวยดีนะ สวยแบบนี้นะคะรอมบิก ตรงนี้เป็นรอมบิกอ่าอันนี้เป็นแรมโบแรมโบนี่กำลังเริ่มเข้าสี อันนี้ในต้นเล็กนะ แล้วก็น่าจะเป็นดินรี่ เป็นซอนยันก้าซอนยันก้าที่คุณยายบอกที่มันเป็นทรงผลยาวๆสีเขียวนะ ตัวนั้นอนุต้า มีเยอะอยู่นะคะองุ่นที่อยู่ในนี้แต่ทำไมคุณยายถึงไม่ค่อยจะขาย ไม่ค่อยจะจัดส่งเวลาจัดส่งเวลาจัดส่งเนี่ยองุ่นค่อยจะมีปัญหาในการจัดส่งสำหรับองุ่นติดเป็นพวง มีไม่น้อยค่ะ มีไม่น้อย เดี๋ยวก็จะมาขายค่ะโอ้โหลิลลี่ต้นนี้พวงเบ้อเร่อเลยลิลลี่นี่ กรอบกรอบกรอบนะ ที่คุณยายได้ชิมเนี่ย ก็ได้ชิมจากต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ต้นที่ติดผลในนี้แหละ ก็อร่อย ก็อร่อยนะลิลลี่แรมโบรอมบิก ส่วนที่เป็นแปลงใหญ่ก็นี่นะคะ ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มี เอ่อเล็กน้อยแล้วมีเยอะค่ะ ที่ติดผลในกระถางน้อยนี่ก็มีเยอะ เนี่ยเป็นวิเลจคุณยายยังขึ้นไม้ไม่เสร็จเลยพอดีมันมีงานที่จะต้องทำต่อเนื่องหลายอย่าง นี่ใบกระนัวนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณยายมาเปิดขายขอให้ส่งสินค้าวันจันทร์ที่สิบห้าเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดขายให้กับลูกค้าใหม่ใจเย็นนิดนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีว่าโรมบิกอร่อยสวยไหม สวยนะยังมีต้นพันธุ์อยู่นิดๆหน่อยๆแบ่งกันได้ค่ะ
อยากมีต้นองุ่นไว้เด็ดกินข้างบ้านแบบนี้ต้องรู้อะไรบ้างตามมาดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับให้เลือกสายพันธุ์องุ่นจากรัสเซียยูเครน เพราะติดผลได้เร็ว มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันเช่นไบโคนัวเรมโบลิลลี่วิชฟิงเกอร์และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือส่วนที่เป็นรากของเขาให้เป็นต้นตอองุ่นป่า ก็เพราะว่าเขาหากินเก่งและแข็งแรง ก็จะนำกิ่งพันธุ์องุ่นต่างๆ มาเสียบยอดกับต้นตอองุ่นป่า พอเนื้อเยื่อเชื่อมกันดีแล้ว ก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมาแบบนี้ พร้อมนำไปปลูกต่อไปได้ครับ ต้นองุ่นชอบแสงแดดเต็มวันนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ต้องทำค้างให้ต้นองุ่นเนี่ยเขาไต่ขึ้นไปได้ด้วย รวมถึงเลือกใช้ตะข่ายที่มีช่องกว้างพอให้พวงองุ่นลอดออกมาได้ นอกจากนี้เราก็ต้องเด็ดเถาเขาออกด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะแย่งอาหารจากพวงองุ่น พอไม่มีเถาแล้วเนี่ยก็ให้ใช้เทปรัดกิ่ง หรือเชือกยึดกับค้างเอาไว้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนหลังจากปลูก ก็จะเริ่มมีช่อดอกติดผลน้อยๆแบบนี้ ใช้เวลาอีก สี่ เดือนก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ส่วนที่ต้องระวังก็คือเชื้อราที่ชอบมาในช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละครับ ก็ใช้เป็นไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นสัปดาห์ละครั้ง สุดท้ายขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณหญิงองุ่นกระถางชลบุรีด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติม ก็ไปต่อกันได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ใส่ไว้ให้แล้ว ตามไปดูก็ได้เลย